แต่ความเอื้ออำนวยอย่างต่างๆเขาก็ยกให้กันไปว่าแล้วกู้ที่ห้าออก
มาชมเรือแข่งนะครับวันนี้นะครับ เรือแข่งที่ จังหวัดน่านนะครับ
ออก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 มาแล้ว
ออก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 มาแล้ว ตอนนี้สายน้ำทางที่ตะวันออกนั่นเป็นเทพสุริยาหกหกของพ่อแม่พี่น้องบ้านขั้วดอนทองโคจรมาป้ากับไผ่มาป้ามาป้ากับคุณตาลตาลจุ้ม บ้านตาลจุ้มบ้านตึ้นตอนนี้ดูตามสายตาหัวสว่างยังหวั่นคอย้อนเหนียงกันอยู่หวั่นคอย้อนเหนียงกันอยู่ไผ่จะเป็นหมู่ไผ่จะเป็นจ้าไผ่จะเป็นผู้ว่าไผ่จะเป็นนายอำเภอไผ่จะเป็นนายกอัดกันเข้าไปมีแหงจ้างแหงมาใส่เข้าไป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 
หางขึ้นมาแล้วครับตอนนี้สายน้ำหางที่จะมาเป็นเทพสุริยะหกหกบันคอในท้องสายน้ำหางที่จะมาเป็นคุณตามมาตาชุมบินกันมาบินกันมาตอนนี้ไปผายสองสองกระแสเนี่ยปัดขึ้นมาแล้วครับเป็นสายน้ำหางที่จะมาเทพสุริยะหกหกบันคอในท้องหนีออกมาหนีออกมาสายน้ำหางที่คุณตาจะหนีได้ก่อน
เอาละครับได้บ่ได้ปนบ่ปนบ่โหเทพสุริยาหกหกบ้านขวาดอนหนองสิงห์เหนือบ้านแสไตขุนตาสายน้ำหางทิศตะวันตกพอตามสายตาสายน้ำหางทิศตะวันออกภายแรงจะแสงมาเรียมรับน้ำนามาในว่าถึงปานกลางรอบเพื่อขวาเพื่อสะพานมาก่อนเทพสุริยาหกหกบ้านขวาดอนหองหนีออกไปก่อนแล้ว
หนีออกมาหนีออกมานั่นไปตะวันออกตะวันออกเลยเป็นเทพสุริยาหกหกบ้านขวดดันทองมาป้าไผ่บป้าป้ากับสายน้ำทางทิศตะวันตกเป็นคุณตาลคุณตาลบ้านตาลจุ๊บตอนนี้อัดขึ้นมาไล่ขึ้นมาพอตามสายตาตะวันออกพอตรงพอโยนคนนี้คนหนีกันไปแล้ว
เข้าตรงเข้าโยนกันขึ้นมาพี่น้องบ้านตาจุ่มบ้านตื้นขัดใจเร็วๆขุนตาอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกเต็กต่อยเข้าไปเต็กต่อยเข้าไปเทพสุริยาหกหกพี่น้องบ้านขวาดอนทองยังนำมาอยู่ในสายน้ำทางทิศตะวันออกหนีออกมาแล้วบ้านขวาดอนทองหนีบ้านขวาดอนทองหนีขุนตาพี่น้องบ้านตาจุ่มเต็กต่อยเข้าไปอาต่อยเข้าไปตาจุ่มจี้ต่อยเข้าไปตาจุ่มจี้ต่อยเข้าไปบ้านขวายังหนีบ้านขวายังหนีออกไปก่อนแล้วพี่น้องเฮ้ยตอนนี้เทพสุริยาหนีเข้าเส้น ชัย
เข้าเส้นชัยกันไปแล้วนะเจ้าตอนนี้กรรมการจัดธงสีแดงนะเจ้าเป็นอันว่าเทพสุริยาหกหกบ้านขวดดอนทองเอาชนะคุณตาลบ้านตาลจุมบ้านตืดไปในร่องแรกนี่นะเจ้าอันนี้เป็นเรือเอกลักษณ์น่านนะเจ้า ต่อไปกูตีหกนะเจ้ากูตีหกในรายการ
อ้าวอูไลอูไลเฮียเทียบทุนละพ่อแม่พี่น้องสุดยอดละนะครับวันนี้ต้องขอบคุณไปยังตัวแทนเฮียแข่งทุกทุกลำเลย นะครับท่านท่านช่วยกันนะในการทำเวลาก็ดีจัดการแข่งขันก็ดีได้สุดยอดละเนาะสุดยอดละจนกระทั่งมาถึงกูที่หกละตอนนี้นะเทพจอมหมอกฟ้ากับธิดาพญาแก้วนะตอนนี้ลอยลำละต้อง
อัดอัดอัดตามมาแล้วว่าใจตอนนี้เริ่มวันคอกอดคอแก้กันมาพอตามสายตายังงูบอกบอกบรรลุแล้วว่าใจตอนนี้เทพจอมมองหรือจะเป็นธิดาพญาแก้วต่างคนต่างพายต่างคนต่างเลยกันมาตอนนี้วันคอแล้ววันคอแล้วกอดคอแก้มแล้วบ่มีพายยอมไปพอตามสายตาสายน้ำทางยี่ปะตกขยับหัวขึ้นมาน้อยหนึ่งว่าจะได้ว่าจะได้สายน้ำทางยี่ปะเทพจอมมองตัวกันขึ้นไปแล้ว
โตยโตยโตยกันขึ้นมาแล้วว่าจะได้วันคอไว้วันคอไว้ตะวันตกเฮธิดาพญาแก้วบ้านสาราว่าจะได้ตะวันออกตะวันออกไปเทพเจ้าหมอกชีววิถีวันน้ำเกียงตอนนี้ยังหนี ยังหนีพอบ่ออกบอกบ่ทุ่งแล้วว่าจะได้เจ้าแดงแดงเจ้าแดงแดงอัดขึ้นมาเลยขึ้นมาตะวันตกเฮ้ยจะไปแพ้กันตะวันตกกุดขึ้นไป
กูดมากูดมาตอนนี้เทพจอมมองน้ำเกียงสายน้ำตะวันออกธิดาพญาแก้วสาลาสายน้ำตะวันตกยังกอดคอย้อนเหนียวกันมาอยู่เอาอัดขึ้นมาเล่งขึ้นมาธิดาพญาแก้วถ้าจะเอาก็อัดมาเล่งมาร้อยเมตรสุดท้ายแล้วอัดมาเล่งมาเล่งมาเล่งมาลำยาวๆสาวลึกๆอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปเทพจอมมอกจะบอล้อแล้วนะอัดขึ้นไปเล่งขึ้นไปอัดขึ้นไปเห็นน้อยเดียวเก้าเส้น
เดียวนะเจ้า
ชัย
ตอนนี้กรรมการชักธงสีแดงนะเจ้าเป็นน่านนะเจ้าคู่ที่หกในรายการต่อไปนะเจ้ามาชมการแข่งขันในคู่ที่เจ็ดระหว่างเทพภูเขา
ตอนนี้เขาจะหันเหือสายน้ำทิศตะวันออกไหลมาแล้วนะครับสายน้ำทิศตะวันออกนั่นคือ เทพภูคานะครับของพี่น้องบ้านภูคากับเจ้าขุนปัวครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับเจ้าขุนปัวนะครับสายน้ำทิศตะวันตกนะครับ ตอนนี้เจ้าขุนปัวกำลังหันละตอนนี้ตะกี้มันลุดกล้องไปลุดหน้าจอไปตอนนี้กล้องส่องกล้องบนสะพานของเขาส่องมาละนะครับหันสายน้ำทิศตะวันตกกำลังไหลมานะครับ เอาละตอนนี้มาพอกันนะครับ
นี่ก็เป็นเรือแข่งนะครับ
อ่าจับลักเรียบร้อยเสื้อมอฮอมนะครับเสื้อมอฮอมแหมชัดเจนกันเลยตอนนี้นะครับสายน้ำทิศตะวันตกเป็นเจ้าขุนปัว
ลำใหญ่ยาวมากเลยครับ
วังม่วงอำเภอปัว นะครับสายน้ำทิศตะวันออกเทพภูคาบ้านภูคาเนอร์ตอนนี้จับลักเรียบ
เทพภูขาบ้านภูขาสายน้ำหนาวที่ตะวันออกลงน้ำสีแดงแดงนั่นสายน้ำหนาวที่ตะวันตกนั่นเป็นเจ้าขุนบัวอำเภอปัวบ้านวังม่วงเอาแล้วครับสูสีสูสีดูดีสูสีดูดีเอาแล้วครับเอาแล้วหัวผายใจเปิดระเบิดเถิดเถิง
อันนี้เพิ่งแข่งไปเมื่อกี้นะครับเจนี้นะครับอ่า
ตะวันตกหนีอยู่ตะวันตกหนีอยู่สายน้ำที่ต้องเจ้าขุนบัววังม่วงอำเภอปัวหนีออกมาหนีออกมาสายน้ำที่ตะวันออกเทพภูคาภูคาภูคาเต็มขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาแหมหน่อยเดียวเร็วเร็วอัดขึ้นมาเลยขึ้นมา
เล็งขึ้นมาเล็งขึ้นมาแล้วว่าจะได้สายน้ำตะวันออกเฮ้ยแถวแล้วนะแถวแล้วนะสายน้ำทางทิศตะวันตกกุดขึ้นมากุดขึ้นมาแล้วว่าจะได้เจ้าแดงแดงเจ้าแดงแดงจากเจ้าขุนบัวเจ้าขุนบัวอำเภอวังม่วงวังม่วงอำเภอปัวบ้านวังม่วงว่าจะได้ตอนนี้อัดขึ้นมาว่าจะได้ตะวันออกเฮ้ยตะวันออกไปยังไม่ยอมบ่ท้อบ่แพ้วันไหว
เอาเอาเร็ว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 
อันขึ้นมาอันขึ้นมาเล่นขึ้นมาเทพภูขาพี่น้องบ้านภูขาสายน้ำตะวันออกกันใจเร็วๆอันขึ้นมาเล่นขึ้นมาเจ้าขุนบัวห้ามแถวนะเจ้าขุนบัวห้ามแถวนะสายน้ำทางทิศตะวันออกเต้นขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ยตอนนี้เจ้าขุนบัวห้ามแถวขุนบัวห้ามแถวขุนบัวห้ามแถวสายน้ำตะวันตกเป็นเจ้าขุนบัวยังหนียังหนีกันยาเดียวยังนำอยู่ยังนำอยู่ภูขาเทพภูขาเต้นเติมเข้าไปอันบนเข้าไปจี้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 เข้าเส้น ชัย
ก็เส้นชัยกันไปแล้วนะเจ้า
สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับที่ตามรับชมนะครับ
ใน กูนี่ ก็จะเป็น